สวัสดีครับ วันนี้สวนวังพลากรก็มาทำสาวให้กับต้นอะโวคาโดครับ หลังจากปลูกไปได้ สิบสี่ ปีนะครับ เราจะเห็นว่าต้นเขาใหญ่สูงมาก นะครับ จนการดูแลรักษาค่อนข้างจะลำบาก แล้วก็ปีนี้ก็ทำให้เพลี้ยหอยขาว ติด ไปทั้งแปลงครับ ก็เลยต้องมีการจัดการ โดยการตัดทิ้งนะครับ นี่เราก็หมายไว้เลยนะครับ หมายแล้วก็ให้ตัด ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะตาย เดี๋ยวก็แตกยอดมาใหม่ครับ อาจจะต้องเสียบใหม่เนี่ยครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วเราก็ทา ทานะครับ ก็ตอนนี้ก็คือให้ชาวบ้านมาช่วยตัดให้นะครับ ที่เราหมายไว้ โดยที่ ชาวบ้านจะได้เอาต้นไปทำฟืนนะครับ จริงๆมีคนมารับซื้ออยู่แต่ว่าเราไม่ได้ขาย ก็เห็นใจชาวบ้านนะครับ ก็ให้เขาเอาไปใช้ทำเป็นฟืนได้นะครับนะครับ ครับเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเรา ทำให้ต้นเขาไม่เกิดโรคตาย เขาก็ยังอยู่กับเราไปอีก ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในสีเขาผสมอะไรบ้าง ก็มี